สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมงูอีกแล้วนะครับบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ เล่นเกมนี้บ่อยแล้วก็เปลี่ยนเกมใหม่นะครับ แต่ไม่ใช่ความคิดเห็นนะครับ อาจจะไม่ใช่แต่ทำในใจนะครับ แพ้นะครับ ไม่เปลี่ยนเกมนะครับอ๋อสัก10 นาทีนะครับอัดเกม อุ้ยเหมือนมันจะดักเรา อุ้ยอุ้ยเกือบ เกือบคือเดิม โอ้ย จะชนอีกนะครับเนี่ย กินไปกินไปกินไป ยืย อุ้ยดักกันหนักหน้าเลย ต่อหน้าต่อตากันเลย เรียบร้อย สมน้ำหน้า สปีดแต่เสียได้คะแนนมากเลยอ่ะ กินกินกินเสียได้คะแนนสูงเลย เย้ยตรงนั้นมี ของฟรีมี เล่นให้ได้เล่นให้ได้เล่นให้ได้อย่าพออย่าพอ อุ้ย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  ไม่เปลี่ยนเกมใหม่หรอกคราวนี้ เดี๋ยวจะหาว่าพี่เรื่องมาก ก่อนก่อนก่อนอู้เสียงสีขาว อู้อีกแล้วนะครับ มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยน่าจะไม่ได้บั๊กมั้ง ไม่บั๊กนะไม่บั๊กนะ ไม่บั๊ก คือแอบเก่งมากนะ ล้อมรอบแค่ไหน ก็ยังโดนกินอยู่ดีอ่ะ โอ้ยปวดหัวเกมนี้เหลือเกิน กินไข่กินไข่ใครรู้ว่าจุดก็ไม่รู้ไม่ใช่จุดนะครับจุด เย้ ล้อมรอบไข่ดักไข่ดักไข่ เผื่อมีคนมากินมันจะได้ชนหางเรา ล้อมรอบแค่ไหนก็คงไม่ work หรอก speed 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 กินไปกินไป เดี๋ยวก่อน โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ไหวอยู่คราวนี้ไหวอยู่ โหนึกว่าอุ้ยเกือบเกือบเกือบ ไม่ใช่เขาเกือบนะครับเรานี่แหละเกือบ โอ้มีของฟรีมีของฟรี โอ้ย วันนี้อาจจะได้ที่หนึ่งนะครับหรือบางทีก็ไม่ได้ ไม่ได้ที่หนึ่งครับ มันอุ้ยบักเปล่าเนี่ยมีแต่คนดักเราอ่ะไม่ดักคนอื่นบ้างหรือไงเอ้ย มีแต่คนจะมาฆ่าพี่อ่ะอุ้ยไม่ฆ่าคนอื่นบ้างเลยหรือไง ฆ่าแต่พี่ คิดว่าพี่โง่ใช่ไหมงั้นจัดไป สมน้ำหน้าหาว่าพี่โง่ดีนักจะกินพี่หรอครับไม่มีทาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้ยเกือบโอ้ยต้อง speed ต้อง speed ต้อง speed speed ตามเขาเดี๋ยว เขาดักเราอ่ะ speed รีบหนีเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเหมือนเดิมอ่ะ โอ้ย อุ้ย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  โดดกินไป เรียบร้อยเอ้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 ย จำ กินเลยโอ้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 ย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ พี่ไม่ได้โปรนะครับ ขนาดพี่ยังแพ้ได้เลยนะครับเดี๋ยวนั้นนะ
ทำอะไรเกีย ทำอะไร เกรียเกรียเกรียต้า
อัดวิดีโอครับ
ไอ้เรียกว่าอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยนะครับ กินกินไปกินกินไปกินไป ยำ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 อู้อร่อย โอ้ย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 จะ speed ทำไม
เกียต้าอภิรตาเกรียต้าอภิรเกรียต้า
ขอสาธิตหน่อยว่าผม
นี่ลูกคือกีตาร์ตัวจริงลูก อันกีตาร์ปลอม
นี่เลยนะครับอุ้ย รีบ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  ล้อมรอบมันเร็วๆเดี๋ยวเราไปชนแต่อย่า speed มากนักเดี๋ยวไปชนมัน เรียบร้อยอย่า speed อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง พี่ไม่กลัว ชนหรอก พี่หวงไข่มากกว่าอีกพี่หวงไข่มากกว่าตัวเอง เรียบร้อย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่ได้ที่10แล้ว ล้อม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  ล้อมตัวเล็ก speed ไม่ได้หรอก นี่อย่านะอย่า speed นะได้โปรด อย่า speed เถอะ กิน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  อ่ะกินไข่เอาให้มันตัวใหญ่ เพื่อจะได้ กินไข่ต่อ เมื่อโตแล้วเอามาเป็นอาหารมันก็อร่อยจริงๆ7,000แล้ว ก็เดียว โกนเกือบเกือบเกือบอย่าคิดว่าพี่กีต้าร์โปรเถอะได้โปรด ไม่โปรดอย่า อะไรก็มีแต่คำว่าได้โปรดได้โปรด เกือบเกือบ เกือบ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  เฮ้ยได้ที่9แล้ว คนได้ที่หนึ่งแค่10,000เอง อุ๊ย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 เออ สุดยอดสุดยอด เกมนี้อาจมีการชนะนะครับ คือการที่กำจัดพวกเขาออกไปให้หมด แล้วทีนี้เราก็จะชนะ โอ้โห โคตรดีเลยขอปุ๊ก เกือบเกือบเกือบมีตัวเล็กก็ไม่บอกนะ ยัง เอออุตส่าห์ได้10,000เออ คลิปนี้พี่กีต้าร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเลย